ดีครับทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เนื่องจากเราเลิกงานมาแล้วใช่ไหมคะแล้วเราเห็นแดดดี แล้วเขาบอกว่าวันนี้มันจะร้อนมาก เราก็เลยหาเรื่อง จะเข้าป่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในป่ารอบนี้ที่วันนี้ที่วันไปเนี่ยมันจะมีบลูเบอรี่ให้เราเก็บไหมหรือจะมีเห็ดให้เราเก็บมันอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่วันอะเข้าป่าคนเดียวนะคะปกติไม่เคยเข้านะคะปกติจะมีน้องๆมีใครพาไปด้วยนะคะรอบนี้ไปคนเดียว <laughs> แต่อยากลองของไปกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราจะได้บลูเบอรี่เยอะไหม เพราะวันไม่มั่นเพราะว่าเหมือนประมาณว่าช่วงนี้มันร้อนมากและอากาศมันแห้งมากวันไม่แน่ใจว่า เราจะได้บลูเบอรี่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะเราไปลุ้นกันนะคะทุกคน รี่ของเราอยู่นี่นะคะ แห้งมากๆไม่มีเลย นี่นะคะทุกคน มีแต่ต้นทิตบานี่นะคะ นี่มีแต่ลูกทิตบานี่นะคะ แห้งมากนี่ฮะทุกคนแห้งแห้งแห้งมีแต่ลูก อันนี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีคนเก็บไปแล้วแต่วันว่ามันเหมือนมันแห้งอะค่ะป่ามันแห้งมาก นี่ค่ะไม่มีเลย นี่ค่ะ ปกติมันน่าจะออกแล้วนี่นะคะ ไม่เห็นเลย นะคะทุกคนไม่เห็นจริงๆนี่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะลูกแบบเล็กมากนี่ค่ะ ลูกยังเล็กมากอยู่เลยนี่นะคะเนี่ยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูป่าลึกกว่านี้นิดนึงนี่นะคะนี่ นางไม่มีเลยเนี่ยมีแต่ลูกเล็กๆมีแต่ลูกเล็กๆลูกไม่ใหญ่เลยค่ะทุกคน แบบว่าหน้าไอ้นี่มากหน้าเซ็งมาก หายอะไรอย่างนี้นะคะ ปกติวันจะเดินเส้นนี้ บูเด่นนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปทางนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะลอง ไปดูกันว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ แต่อากาศมันดีมากจริงๆค่ะทุกคน อากาศดีเวอร์แบบว่าแดดดี นี่นะคะทุกคน แดดดีรู้งี้ต้มกาแฟมาด้วยก็ดีอ่ะเราลืมต้มกาแฟมานะคะทุกคน แอบเสียดาย เนาะ คนมีอยู่น้อยหนึ่ง มีอยู่น้อยหนึ่งค่ะทุกคน ยังไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าดิฉันจะได้ไปนี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะเราเจออยู่ป่าบลูเบอรี่แล้วนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะลองเก็บไปดูนะคะ เพราะว่าวันน่ะไม่ได้เอาที่ตักแบบนั้นมาวันน่ะเป็นคนชอบเด็ดกับมือแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวันนี้วันจะได้เยอะแค่ไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะนี่นะคะ นะ ไปค่ะไปไปไปทุกคน ลุ้นกับดิฉันไปนะคะ <laughs> ว่าดิฉันจะเก็บได้เยอะไหม <laughs> ดิฉันถือกล่องมา เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าดิฉันจะได้เต็มกล่องไหม แค่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนไกลหรอกค่ะ ไว้แล้วดิฉันได้ทิตบาให้คุณสามี นี่ค่ะ ลูกทิตบา คุณสามีดิฉันอยากได้ไปทำแยม นะคะ นี่นะคะ สงสัยจะได้กองอยู่แถวนี้แหละคุณไม่ได้ไปไหนไกลหรอก อยู่นี่ครับอยู่นี่ วันอะไม่ชอบใช้ไอ้ที่ตักอะคุณวันชอบเด็ดเป็นแบบนี้เลย อันนี้ลูกทิตบานะคะ อันนี้คุณสามีจะเอาไปทำแยม ไว้ ที่ลุงเน็ตอยากได้เอาไปทำแยมนะคะทุกคน เพียบนะคะตรงนี้เพียบเพียบเพียบ ไปถึงตรงนู้นเลยนะคะแล้วก็ข้างบนนี่ลูกบลูเบอรี่นะคะ นี่นะคะลูกบลูเบอรี่นี่นะคะ เดี๋ยวนี่แล้วเรามาเจอจอมปลวกแต่เดี๋ยวเราจะต้องรีบออกนะคะเพราะว่าเหมือนจะมีมดนะคะ เดี๋ยวมันจะรีบเก็บตรงนี้แล้วรีบไปนะคะ สรุปวันออกมาจากป่าแล้วนะคะ วันได้บลูเบอรี่มากล่องหนึ่งกับทิตบาลูกแดงๆที่ให้คุณสามีทำแยมนะคะ นั่นแหละค่ะกิจกรรมวันนี้สนุกสนุกหมดไปแล้ว1วันนะคะ วันเข้าไปประมาณ2ชั่วโมงกว่า ไม่ได้ไกลบ้านมากนะคะ ตอนนี้กลับบ้านอยากอาบน้ำแล้วค่ะ ร้อนมาก วันนี้ร้อนจริงๆค่ะทุกคน ไปนะคะ แล้วเราเจอกัน มาดามวรรณนอร์เวย์วันจะพากินพาเที่ยว พาดูธรรมชาตินะคะ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ <laughs> อยากอาบน้ำแล้ว